เงินชมรมหายอีกแล้ว ไม่รู้จะหายอะไรนักหนา
จริงเหรอคะครู ใครขโมยไปอ่ะ แล้วเราจะหายังไงอะคะครู
ครูนึกออกแล้ว ครูจะเปิดกล้องวงจรปิด เอ๊ะ ทำไมไม่มีสัญญาณ
ให้ใจเธอตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่
เสียงใครเนี่ย
เสียงใคร
ยืนตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะ
ต้องเป็นเสียงคนร้ายแน่ๆเลย
เสียงใครเนี่ย
แรงแค่ไหน
ร้องยังห่วยเลย
คนร้ายต้องอยู่ในห้องนี้แน่ๆเลย ฉันจะให้พวกเธอร้องเพลงนี้กันทุกคนเลย
เฮ้ยนี่แหละ time to shine ถึงเวลาของเราแล้ววันนี้แหละที่เราจะเฉิดฉาย
อับดุล เธอก่อนเลย
มาครับ ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกัน
โอ้
เช็คอินต้องจะอยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนทุกคน
ยอับดุล พูดก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องยังจะดันร้องเพลงอีกโอ้
โอ้ยอับดุลอยู่เลยอยู่เลยไม่ใช่เธอแน่นอนเลย
เราจะไปด้วยกัน
เสียง
โหพอเกินใช่ไหมล่ะ เชื่อใจ
โมเดลเธอละ
ให้ผมร้องจริงเหรอครับ
ฉันบอกให้ร้อง
ครับ ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอินตรงที่ยืนตรงนั้น
โมเดลพอเลยพอเลย คนในคลิปกินกว่านี้เยอะเลย
เฮ้ย โล่งอกไปที
ไม่ได้เรื่อง